ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ ขอบคุณอะไรที่พา
เวลาที่
นิ้ว
สิบสามนิ้ว นะคนบ้าสิบสาม เราไม่เห็น
ไม่เท้าหายไปแล้วไง
เออ อ่ะคุณปิดตานะ
สองนิ้วครับ
โอเคไม่เห็น
ไม่เห็น
เหยียบขึ้นมา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่มีใครช่วยเลย
เอาไงต่อไงต่ออ่ะ
ขึ้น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  ขึ้น ขวาขวา ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายซ้าย ขึ้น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 
อ๋อนี่เจอแล้ว
หนึ่งอันแล้ว
หนึ่ง
แต่ว่ามีชิ้นหนึ่งเขาแปะเขาแปะลึกมาก คือมันอยู่ตรงกลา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 ง
ตรงกลางกลาง
เออตรงกลาง
กลางหลังหรือเปล่า
ไม่กลางมาข้างหน้า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เออ
อ่ะเริ่มแล้ว
ขึ้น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 
ล้วงข้างในข้างใน
ขึ้น ขวาขวา ซ้าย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 เอ้ยขวาขวา ต่ำต่ำลงต่ำลง
โอ้
อ๋อนี่ไง ซอกคอ อึ๊บ
ไหนวะ
แกไม่มีสิทธิ์พูดนะ
ฮะ
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
ทางบ้านไม่ช่วยเลยเหรอ เฮ้ย Very good.
ลงมาหน่อย ข้างหลังหรือเปล่าอ้อมหลังไปดูหน่อย เจอหรือเปล่าเนาะ
ซ่อนไว้ข้างหน้าเหรอไม่มีใครใบ้เลยอะ ฮะ
ดูดีๆดูดีๆ
เกือบแล้วไม่น่าใช่รอยแปะแน่เลย
โอ้ยแปะเจอแล้ว
เมื่อมองบนฟ้า จะมองในความสงสัย ว่าใครกันนะ ใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉันมีคนเป็นล้านคนฉันเลยเหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจะเป็น คนที่ชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ฉันคิดเป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม
พูดถึงเพลงนี้สักหน่อยไหมครับ
ครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มัน มันไม่ดังโอเคดังแล้ว
เขาเขาเขามาขอเก้าอี้คืนแล้วครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่พี่สเตทคนนี้ชื่อพี่อ่ำนะครับ
พี่อ่ำครับ แล้วเกี่ยวอะไรกับพี่ยุคผมลิขิต
เวลาเวลาที่แบบเขามากวนคิวเราก็พี่อ่ำครับ
อ๋อ นักบอลนักบอลทีมเดียวกัน
ก็
ครับ เป็นเพลงเพราะๆที่อย่างที่พี่ฟิล์มพูดคือ ทุกอย่างมันโดนขีดเส้น โดนเขียนมาแล้วว่า เราต้องมาเจอกัน มันไม่มีอะไรมาด้วยความบังเอิญผมเชื่อแบบนั้นนะ ผมเชื่อแบบนั้นไม่มีไม่ไม่รู้ด้วยวิธีไหนแหละ อาจจะเป็นวิธีแบบ เราอาจจะ เคยทำบุญร่วมกันชาติที่แล้วหรือเปล่า แล้วผมเชื่อว่าในชาติต่อๆไป เราก็ยังจะเจอกันแบบนี้นะครับ
นี่เป็นเป็นครั้งแรกไหมที่คุณเล่นอะคูสติกกีตาร์อะคูสติกให้ทุกคนได้ดูแบบนี้แบบสดๆแบบนี้ครั้งแรก
เป็นครั้งแรกด้วยครับที่เล่นให้ทุกคน ได้ดูสดๆเยอะขนาดนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เล่นกับพี่ฟิล์มด้วยครับ
ขอเสียงให้กับ พรหมลิขิตเวอร์ชันอะคูสติก ของแจมอีกครั้งได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
เราก็เป็นเพลงเพราะๆซึ้งๆกันมา
ตอนนี้ก็
ทุกแนวแล้ว
เดินทางมาจะถึงใกล้
อืม
ใกล้จบใกล้จบฮะ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้วอ่ะ หกอ่ะ งานเริ่มหกโมงตอนนี้ยังหกโมง
ทุ่ม หกโมงเย็น ทุ่มหนึ่งอะตอนจบเกมแรก ฮะ คือไม่รีบกันเหรอ
ไม่รีบไม่รีบนะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันยันพระบิณฑบาตก็โอเค โอเค
โอเคทำบุญร่วมกันอีกครับ ตอนบิณฑบาตครับ
ครับ ครับ ก็ พวกเรารู้สึกว่าทุกคนนั่งกันมานานแล้วอยากให้แบบ
ได้โยกบ้าง เออ ถ้าพวกผมเต้นคู่กันพวกคุณจะเต้นด้วยไหมครับ
อะไรเงี้ย